สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมารีวิวไอติมป๊อปครับ มีทั้งถังไอติมครับ มีทั้งหลอดไอติมครับ มีทั้งเกลือ เกลือ นม นม ช้อน ช้อน ที่ใส่น้ำเขียวน้ำแดง กรรไกรครับ
ทำยังไงบ้างครับ
ก็แค่ใส่เกลือก่อนครับ
ครับใส่เกลือในปริมาณที่เท่าไหร่ครับเกลือใส่กี่ถุงครับ
สองถุงครับ
ใส่เกลือเพื่ออะไรครับ
ก็ให้มันมันให้มันแข็งไปติดอืม
อืมรสชาติเป็นไงครับ
เค็มมากเลยครับ
อ่าโอเค
เปรี้ยวจี๊ดเลยอะ ค่อยชีวิตถุงนึงแล้วก็ไอติมป๊าบอุ้ยเย็นมาก
ครับอ่าแล้วใส่อะไรต่อครับ
นะ ไม่ไหวแล้วโอ้ยปวดโอ้ย
อ่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
มันจะตายแล้ว นม
นม
ใส่เท่าไหร่ครับ สองเท่าแบบเท่าแบบได้นี่ครับ อันนี้ใส่น้ำเขียวหรือน้ำแดงดีครับ น้ำแดงครับใส่ได้น้ำแดงครับ ค่ะ ใส่ในปริมาณที่เท่าไหร่ครับ เท่านี้ครับ ค่ะ แล้วก็ขอช้อนด้วยครับ
นมชมพูแอบชิมหน่อยเอากันยัง
ครับอ่า
อร่อยแล้ว
ครับ
ต่อไปก็น้ำเขียว
แล้ว น้ำเขียวเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับเอา
น้ำเขียวต้องใส่ด้วยครับเพราะไม่งั้นมันจะรสชาติสองรสเลยโอเคต่อไปออกมา ลองชิมดิเป็น อืม ทานอร่อยครับ เชติ เอาไม่เป็นไรครับ
ค่อยๆเทนะลูก
เออ กลัว อุ้ย มันหกอะครับ อ๋อก็ต้องอยู่ตรงนี้
โอเค โอเค
เขาหกให้ตกหกตรงนี้เลยครับ
ครับ
แล้วเหลือให้กินด้วย
ครับ โอเคเทเยอะหรือยังครับ
อืม
ได้แล้วครับ
อะไรครับ
อ่ะใส่ในไหนครับ อ่ะยืนเลยก็ได้ครับยืน
ไปด้วย ไม้ไอศครีมขอให้สนุกนะไอติมหลอด โอเคทำไอติมโบราณอ่ะ เอาไปทุบ แค่นี้แหละ แล้ว
แล้วทำยังไงต่อครับ อ้ำตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังปรุงนะคะ
ทำไมถึงต้องเขย่าแบบนี้ล่ะครับเพราะว่าอะไรครับ
เพื่อให้มันแข็งเร็ว
แข็งเร็วอ๋อ ในน้ำแข็งใส่อะไรไปบ้างครับ
ก็ก็ใส่หมดแล้วอะครับ
ในน้ำแข็งใส่อะไรไปบ้างครับในน้ำแข็ง
เกลือ
อ๋อใส่เกลือแล้วมันเป็นยังไงครับ
มันก็แข็งเร็วนะครับ
ครับเอาเลยครับ ใกล้แล้วยังครับ
ใช่แล้วครับ เสร็จแล้วครับ
อร่อยด้วย
อันนึงแข็งแล้วครับ จากนั้นก็เอาไปแช่น้ำนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็คือ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
เจ็ดใจครับผม